คำเตือนคลิปนี้เป็นการทดลองผลิตภัณฑ์และวัดจากความรู้สึกของตัวบูมเองผิวบูมเองไม่ได้เหมารวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งหมดดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นและห้ามนำคลิปไปใช้โดยไม่แจ้งช่องโดยเด็ดขาด
สินค้านี้ซื้อมาเองเว้ย
กูจะบ้าตายรายวัน
อะไรอ่ะเอามาไปทาช้อนแล้วยังไงต่อแล้วเอาก็ไปทาหน้าแล้วทำไมอ่ะทิ้งไว้15 นาทีแล้วยังไงต่อทุกคนเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับเนี่ยสิวผุดขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes ทุกคนอย่างที่บูมเปิดคลิปไปเมื่อกี้นะครับมันมีมาร์คตัวหนึ่งที่ดังมากใน TikTok แล้วทีนี้โบ๊ทก็เลยเป็นผู้ที่แบบว่าอยากให้บูมเอามาทดลองใช้นะครับว่าแบบเฮ้ยที่เห็นในคลิปอะสิวมันผุดผุดผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันผุดขึ้นมาจริงไหมแล้วในขณะที่ช่วงนี้บูมมันหน้ามากว่าแบบหน้าตัวเองอะดีดีดีแบบดีเกินเหตุแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีสิวนะก็ยังมีสิวขึ้นบ้างปะปายแต่แบบมันดีถึงขนาดแบบว่าคิดว่าข้างในผิวอะมันน่าจะไม่มีสิวฝังอยู่แล้วหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งมันเคยมีมาร์คลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นใน TikTok แล้วนะครับทุกคนเป็นมาร์คที่แบบมีขายในเซเว่นก็คือ2ตัวนี้แล้วบูมก็เลยแบบไปซื้อตามนะครับเห็นป่ะอันเนี้ยบูมแกะแล้วก็คือซื้อมามาร์กตามแบบมาร์กแล้วสิวผุดขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้บูมก็เลยมาร์กแล้วสิวมันไม่ผุดอันที่2บูมก็เลยแบบไม่แกะใช้เลยเพราะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอะทุกคนแล้วพอบูมมาเจอตัวเนี้ยคือเรื่องของเรื่องอะบูมอยากให้แบบสิวที่หน้าบูมอะมันผุดขึ้นมาบูมก็เลยคาดหวังว่าแบบถ้าบูมใช้ตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้สิวอะบูมผุดขึ้นมามันจะฟินนึกออกไหมถ้าแบบมันสามารถดูดสิวเราขึ้นมาได้จริงๆมันสามารถทำให้แบบเฮ้ยสิวอยู่ดีๆก็แบบเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนมันดูดอะไร
สิวมันหลุดขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนวันนี้บูก็เลยไปซื้ออันนี้มาเดียวไม่ได้ไปซื้อหรอกก็คือให้โบทสั่งมาให้นะครับอันนี้อันเท่าไหร่
49 บาท
โบทสั่งมา49 บาทสั่งมาเพื่อไว้2ซองแบบเพื่อแบบโมจะมา
ผมจะมา
อะไรนะ <laughs> เพื่อแบบโบทจะมาร์กด้วยเพราะว่าผิวบูมอาจจะไม่ขึ้นอาจจะมีผิวสำรองเพื่อแบบโบทจะขึ้นเพราะว่าสภาพผิวแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันอ่ะโอเคมาร์กตัวนี้เป็นมาร์กโคลนของ Botaya Herb ขนาด7 กรัมเขาบอกว่าเป็น natural extract เป็น green herb mask มาร์กโคลนสมุนไพรซึ่งเขาบอกว่าเป็นโคลนจากทิเบตเวอร์มากทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นโคลนพอกหน้าชนิดล้างออกเนื้อมาร์กเย็นให้ความรู้สึกสดชื่น
สดชื่น
ผิวตื่นตัวอุดมไปด้วยสมุนไพรนานาชนิดผสานกับผงถ่านนะคะ bamboo ช่วยขจัดสิ่งสกปรกสารพิษตกค้างลดสิวอุดตันและสิวอักเสบปลอบประโลมผิวให้ผ่อนคลายขณะมาสเสริมสร้างผิวให้แข็งแรงขึ้นเผยผิวสะอาด
หูยาวว่ะ แล้วก็วิธีใช้หลังทำความสะอาดผิวหน้าเอ้าแล้วเมื่อกี้คือแต่งหน้าไปทำไม
<laughs> เห็นไหมนั่งแต่งหน้าอยู่
นั่งแต่งหน้าตั้งนานทุกคน
แล้วคือแต่งตอนกี่โมง
ตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบห้า แต่งเสร็จเมื่อกี้ สามทุ่มครึ่ง แล้วคือ
แล้วก็ ล้างหน้า
ต้องล้างหน้าเสียเวลาล้างหน้าทุกคนไปล้างหน้าก่อนแต่งทำไมเสียเวลามาก มาทุกคนล้างหน้ามาแล้วนะครับไม่น่าแต่งหน้าเลยเอาดีๆคือเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าแบบจริงจังมากนะแล้วลืมไปว่าคลิปที่ตัวเองอัดวันนี้ก็คือแบบคลิปมาร์กหน้านะครับทุกคนมาฉีกเลยทาเลยแล้วกันนะครับทุกคนเราไม่มีไม้กับเขาหรอกไม้อะอยากได้ไม้เอ้ย <laughs> ไปล้างก่อน <laughs> เอ้ย อ่ะหล่นอีกแล้วไปล้างใหม่ <laughs> โยนอีกดิให้ล้างอีก ดอนเอ้ยมามาร์กหน้าดิเฮ้ยนี่มันอะไรครับเนี่ยคนมันเขียวๆว่ะแล้วก็มาร์กหน้าไปแล้วยังไงต่อ กลิ่นมันแสบๆเย็นๆนะ
จะมาคอยดูว่ามันเป็นได้ยังไงครับเนี่ย
เอาบอกให้มามาร์กนะ
ก็รอเสร็จก่อนสิ
รอทำไมอ่ะทาไปทามากินเหมือนโคลนนะโคลนแบบโคตรโคลนอ่ะทุกคนโอเคเนาะทาเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อ <laughs> เสร็จแล้วทิ้งไว้15 นาทีนะครับทุกคนหวัดดีซิริจับเวลา15 นาทีซิริเครื่องไหนเนี่ยจะขึ้นเครื่องไหนอ๋อขึ้นเครื่องนี้โอเค15 นาทีนะครับทุกคนสาธุให้สิวขึ้นเถอะไม่ได้อยากมีสิวแต่แบบอยากให้แบบเหมือนมันประสบความสำเร็จอะทุกคนคือพยายามหลายรอบแล้วนี่คือผิวหน้ามุนนะครับทุกคนอ่ะ
หายหน่อย
ขึ้นมานั่งดิเฮ้ยมันเย็นนะทุกคนมันเย็นๆนะน่ะ
เทพ
มันเหลือทุกคนมาคอด้วยบุญชอบเป็นสิวตรงคอนะครับเนี่ยบุญเป็นสิวตรงนี้เยอะสุดมันสิวจริงใช่ไหมหมดพอดี2ซองนะครับ15 นาทีเนาะเจอกัน เฮ้ยทุกคนเฮ้ยตื่นเต้นอะ <laughs> ทุกคนมองเห็นไหมอ่ะนี่แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมอ่ะเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยทุกคนยังไม่ครบ15 นาทีเลยนะรอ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 เหลือกี่นาทีอ่ะหวัดดีซิริเหลืออีกกี่นาทีเหลือ7 นาทีทุกคนเหลือ7 นาทีอุ้ยอีกครึ่งทางอุ้ยถึง โอเคทุกคนนาฬิกาบูมปลุกครบเวลาแล้วนะครับมาเราจะมาดูกันเมื่อกี้บูมดูไปรอบหนึ่งตอนที่แบบตื่นเต้นเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะเพราะฉะนั้นมาเฮ้ยยังไงอ่ะมีอีกไหม
มีตรงนี้
จริงเหรอมันเป็นจุดแบบเล็กมากอะทุกคนมองเห็นไหมอ่ะไหนวะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
นี่ใช่ไหม เห็นปะเห็นปะเห็นปะแล้วก็ตรงนี้เห็นเนาะตรงนี้เห็นปะขาวๆอ่ะเฮ้ยถ่ายรูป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  เฮ้ยทุกคนยังไงอะตอนนี้ตื่นเต้นมากแบบมันสิวจริงใช่ไหมมันไม่ได้เกิดจากการที่มาร์กมันแบบมันเป็นตัวเม็ดจากมาร์กอะไรเงี้ยไหนดูของโบ๊ทดิของโบ๊ทจะมีที่จมูกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูไหนวะนี่ก็มีนะนี่ก็มีนะนี่ก็มีอุ้ยอุ้ยนี่ก็มีอุ้ยนี่ก็มี3จุดเลย สิวจริงปะเนี่ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูของหน้าโบ๊ทหน้าโบ๊ทมีเยอะกว่าบูมอีกอะ
เนี่ยลองเคลียร์ออก
มาลองเคี่ยวของโบ๊ทออกดิตรงมาทำนี้ดิตรงมาทำนี้มันแบบมันติดอะมันติดแน่นอยู่นะ เนี่ยสิวหรือมาร์กอะสิวหรือมาร์กมาร์กหรือสิวทุกคนเอาดีๆสิวหรือมาร์กอะ
มาร์ค
มาร์กออก
นะมันแตก
เออวะหรือว่าหัวสิวแข็งตัวเมื่อกี้พอแบะเอามามันเป็นสีขาวๆใช่ไหมแล้วพอเอามาบี้กับมือมันแตกกลายเป็นผงเหมือนมาร์กอะทุกคนถ้าถามว่าพอมาร์กไปแล้วอะมันขึ้นจริงไหมนะครับมันก็คือขึ้นจริงขึ้นอีสีขาวๆเนี่ยแต่ว่าโบทบอกว่ามันเป็น
เป็นมาร์คไม่ใช่สิว
โอ้ยไม่รู้ว่าเสียใจอะไม่ใช่สิวชัวร์
100%
100% เลยเหรอผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนถ้าใครเคยใช้หรือถ้าใครมีความรู้แบบพี่มันคือสิวพี่มันไม่ใช่มันเป็นมาร์กนั้นมาร์กมันแบบเกิดการจับตัวกลายเป็นสีขาวหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเราจะได้แบบหายสงสัยแต่ถามว่ามันขึ้นไหมมันขึ้นนะครับทุกคนส่วนตัวเนี่ยบูมใช้บูมรู้สึกว่าเออมันขึ้นมันเห็นจริงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือแบบว่าเครียดสร้างความสับสนมากว่าแบบอ้าขึ้นดีใจ แล้วก็แบบงงว่าเอ๊ะสิวหรือเปล่าหรือว่ามาร์กหรือยังไงแล้วก็งงตอนนี้ก็คืองงแล้วก็ปิดคลิปแบบงงๆนะครับทุกคนก็คือถ้าใครมีความรู้มากกว่านี้หรือมากกว่าบูมหรือมากกว่าโบ๊ทแต่โบ๊ทได้ยืนยันว่าเป็นมาร์ก 100% นะครับส่วนบูมก็คือยังไม่ขอฟันธงแล้วกันแต่สรุปให้ฟังว่าพอมาร์กไปแล้วมันขึ้นจริงแต่ว่าอีตัวเนี้ยที่นางเคยบอกว่าถ้าทำแล้วมันจะขึ้นแบบนี้บูมไม่ขึ้นนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครรู้ว่ามันเป็นสิวหรือมาร์กก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปกันนะเสียใจไปนอนร้องไห้ก่อน แต่มันขึ้นนะทุกคนอันเนี้ยยืนยันว่าขึ้นแต่ขึ้นเป็นอะไรมันคืออะไรตอบหน่อยไม่ใช่สิวหรอ